iZETO Channel iZETO Channel iZETO Channel.
กรีสวัสดาบย่อมมาจากกราบสวัสดีครับ วันนี้ผมมาให้ปรมาจารย์ของผมทำสีให้นะฮะสำหรับบอดี้ที่ผมสร้างขึ้นเอง ผมไม่ไว้ใจฝีมือผมเองเลย ผมไว้ใจพี่คนนี้เท่านั้นนะพี่ตี
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ตีของผมแล้วนะครับเซ็นเซอร์หัวนมไม่หน่อยนะครับแน่ นะฮะตอนนี้แกก็ลงสีรองพื้นให้ผมนะครับ เป็นตัวไทเดเกอร์ G นะครับก็คือไทเดเกอร์ X ผสมกับบล็อกเคน G นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ เป็นบอดี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับแน่แกลงสี รองพื้นไปนะครับแกบอกว่าลงสีไปก่อนเดี๋ยวจะรู้เลยว่าเป็นยังไงนะ นี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรองพื้นไทเดเกอร์ G ของผมนะครับ มาลงสีถัดไปเลยดีกว่าก็จะลงเป็นสีดำนะครับเพื่อจะทำเป็นสีเงินนั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้จะมีคอนเซปต์เป็นอัศวินผู้ถูกต้องสาปนะครับ จะเข้ากับธีมของฮาโลวีนแหมใกล้ๆกันพอดีเลยนะครับกับฮาโลวีนนะครับอาจจะลงหลังกว่านี้นิดนึงนะครับนี่เป็นยังไงล่ะเท่ไหมล่ะนี่เอาขอบเป็นสีทองหน่อยเพื่อความเป็นอัศวินเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะงงว่าต้องสาบยังไงนะครับเดี๋ยวตรงกระจกหน้าเนี่ยครับผมจะทำเป็นสีออกโดนเวทมนต์นิดนึงนะฮะอาจจะดำๆอย่างนี้ก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งไปนี่สีต้องสาบมาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ดูขมุกขมัวแต่ยังเท่อยู่นะครับเสร็จไปแล้วระดับหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวต่อไปนี่เลย Geo Glider นะครับคอนเซปต์ก็คือไฟนรกหรือ Fire Hell นั่นเองนะครับนี่เท่ไหมล่ะบอกเลยว่าเทคนิคการทำไฟนี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแต่เป็นความลับของผมนะครับใครที่อยากจะทำนะครับมาติดต่อพี่ตีได้ใน Facebook ของเขาได้เลยนะครับตัวถัดไปนี่เป็นยังไงล่ะคุ้นๆกันไหมเซเบอร์นั่นเองนะครับแต่เป็น Black Saber ตัวนี้ก็เป็นไฟนรกเหมือนกันนะครับแต่เป็นอีกสีหนึ่งแน่ตัวต่อมานี่โอ้โหเป็นไงล่ะคอนเซ็ปต์มาเป็นมังกรนั่นเองเท่ไหมล่ะนะฮะทั้งหมดอันนี้ก็เคลือบเงาเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จทั้งหมด4ตัวนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้หล่อเท่เลทท่อกันเลยทีเดียวนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไอซิโตะกันด้วย